Mazda เจ ที ร้อยเอ็ด ตั้งอยู่สี่แยกโรบินสันทางออกไปมหาสารคามนะครับผม แล้วก็ อยู่ตรงข้ามกับโรบินสันเลย วันนี้นะครับจะพามาดู New CX-3 สองจุดศูนย์ Comfort นะครับ ต่างจากเดิมยังไงผมจะสรุปให้สั้นๆเลยครับ แบบรวดเร็วเข้าใจง่ายเลยครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าออปชั่นเพิ่มมากขึ้น อย่างแรกเลย เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ Platinum Quartz อย่างที่สอง ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว เป็นล้อปัดเงาลาย laser cutting นะครับ สวยมากๆ อย่างที่สามนะครับ คันนี้มีแท่นชาร์จ wireless มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูแท่นชาร์จ wireless มันจะอยู่ตำแหน่งหน้าเกียร์ อ่า นี่ครับแท่นชาร์จ wireless จะอยู่ข้างข้างในนี้นะครับ ภาพมันจะมืดหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ และต่อมานะผม แอร์ครับ แอร์เป็นออโต้แล้วครับ และเพิ่มเติมมาอีกครับ เบาะคนขับนะ ตอนนี้ เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วครับ ปรับได้ แปด ทิศทาง และมี การจดจำตำแหน่ง ได้ถึง สอง ตำแหน่งเลยนะครับ เผื่อคุณผู้ชายนั่งอีกตำแหน่งหนึ่ง คุณผู้หญิงนั่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เราก็ กดเลขตำแหน่งนั้นเลยนะครับผม ไม่ต้องปรับใหม่ให้เสียเวลาครับ และเพิ่มเติมอีกก็คือมีแรมบาร์ให้ด้วยนะครับผม จะ เป็นการ มันเป็นระบบปรับเบาะด้านหลังไฟฟ้านะครับผม ให้ช่วย นี่ ช่วยให้การขับรถเนี่ย เวลาขับรถไกลๆ เราจะได้ไม่ต้องเมื่อยนะครับผม ถ้าสนใจมาดูรถ Mazda นะครับผม มาที่โชว์รูม Mazda เจ ที ร้อยเอ็ด อยู่ที่สี่แยกโรบินสันนะครับ ขับมาจะเจอโรบินสันก่อน Mazda อยู่ซ้ายมือ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยครับ บอกเลยว่า ราคาเท่าเดิม ออปชั่นเพิ่มขึ้นแบบ ไม่น่าเชื่อ Mazda ไม่กักเลยครับคันนี้ ส่วนที่เหลือ ก็เหมือนเดิมนะครับผม มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับผม มีไฟหมอก มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ อ่า แล้วก็มีซันรูฟให้ด้วยนะครับ อืม มีเซ็นเซอร์ข้างหน้าสี่ ข้างหลังสี่นะครับ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ นะครับ สนใจมาดูรถจริงๆมาสัมผัสรถจริงๆมาทดลองขับได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ